อย่างพื้นที่จังหวัดเชียงรายอะค่ะ ตอนนี้เจอน้ำท่วมหนัก แล้วตอนนี้หนองคายก็เริ่มที่จะมีน้ำจากโขง
ครับ
เอ่อขึ้นมาแล้วอะค่ะ ในส่วนนี้พี่ทิมอยากจะเสนอแนะรัฐบาลไหมคะว่าจะยังไง
ก็ถ้าใครยังจำได้นะครับวันที่ยุบพรรคก้าวไกล ตอนเช้าหน้าที่สุดท้ายของผมเลยนะในฐานะสสคือลุกขึ้น ที่สภาตอนเช้าว่าเป็นกังวลในเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมในปีนี้
ในเรื่องปัญหาด้านการจัดการน้ำ ทราบดีครับว่ารัฐบาลได้เริ่มต้นไปบ้างแล้วแต่คำพูดที่ว่าหน้าแล้งขนน้ำไปหาคนหน้าฝนขนคนหนีน้ำก็ยังอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนอยู่เสมอเรื่องเร่งด่วนแบ่งเป็น3เรื่องย่อยครับท่านประธานเรื่องที่1คือความผันผวนของสภาพภูมิอากาศจากต้นปี 2567 ที่ประเทศไทยของเราประสบกับปรากฏการณ์เอลนินโยที่ทำให้เกิดภัยแล้งภัยร้อนจนผลผลิตภาคการเกษตรของเราหลายประเภทได้รับผลกระทบครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือไม้ดอกที่ลดลงไปถึง 9% ไม่ว่าจะเป็นธัญพืชหรือพืชอาหารที่ลดไปถึง 12% ในช่วงเวลาของปีก่อนแต่เมื่อเข้าไตรมาสที่3เราจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ลานินญาที่มีปริมาณฝนตกชุกมากในหลายพื้นที่ทั้งหมดไปแล้ว37จังหวัดและหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมแทบจะทันทีภายหลังจากฝนตกในเวลา 24-36 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังการเตือนภัยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับท่านประธาน เรื่องที่2คือการเยียวยาภัยน้ำท่วม เป็นข้อเสนอแนะนะครับ ว่าการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างทันท่วงทีเพราะเมื่อประชาชนได้รับผลกระทบ เขาต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ถูกวางแผนมาก่อนไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าเช่าบ้านค่าซ่อมแซมหรือซื้อข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือทำมาหากินใหม่ นับเป็นการใช้เงินอย่างฉุกเฉินซึ่งอุบัติเหตุทางธรรมชาติครั้งหนึ่งต่อประชาชนอาจนำไปสู่อุบัติเหตุทางการเงินระยะยาวที่เยียวยาได้ยากเรื่องที่3ครับคือการจัดการปัญหาความเหลื่อมล้ำผ่านการแก้ไขคุณภาพและสิทธิ์ในการเข้าถึงน้ำสะอาดโดยสัดส่วนของครัวเรือนที่ไม่สามารถเข้าถึงน้ำประปาในเขตชนบทมีถึง 12.8% ครับในเขตเมืองมีแค่ 3.3% ครับส่งผลให้ครัวเรือน 20% ที่ยากจนที่สุดของประเทศกลับต้องซื้อน้ำดื่มบรรจุถังบรรจุขวดมาดื่มเกือบ 75% อยากปรึกษาหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลครับให้เห็นถึงความสำคัญของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับน้ำทั้งหมดรวมถึงร่างที่พรบที่พรรคก้าวไกลได้นำเสนอไว้เพราะเราตั้งใจเหลือเกินครับเพื่อที่จะให้รัฐบาลมีอำนาจในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชนขอบพระคุณมากครับ
เพราะว่าตัวเลขมันฟ้องมาจากไกล แล้วก็ประสบการณ์หน้างานมันก็ฟ้องมาจากไกลว่าทุก ปีที่เป็นสส6 ปีเนี่ย ตั้งแต่เชียงใหม่จนไปถึงนราธิวาสมันไม่มีปีไหนที่ผมไม่ต้องลงน้ำท่วม แล้วมันก็เห็นอยู่ว่าก่อนท่วมปัญหาอยู่ที่ไหน ระหว่างท่วมปัญหาอยู่ที่ไหน หลังท่วมปัญหามันอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดคนเป็นผู้นำสามารถที่จะเปิดวารูมที่ไม่ใช่แค่วารูมเข้าไปนั่งกัน แล้ววางแผนกันว่าก่อนท่วมมันคือกรมอุตุ มันคือดิสด้ามันคือปภมันคือทหารที่คอยช่วยอพยพก่อนที่มันจะท่วมระบบเตือนภัยใช่ไหมครับ ระหว่างท่วมมันคือการทำศูนย์อพยพที่ มีคุณภาพ ระวังเรื่อง โรคระวังสัตว์ร้าย ระวังไฟช็อต การเข้าห้องน้ำของคนสูงอายุ แล้วก็เรือที่เป็นเรือของท้องถิ่นที่มีจำนวนมากพอทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุเพิ่ม ตอนหลังท่วมมันก็คือการเยียวยาเกษตรกรเยียวยาประชาชน แล้วก็เยียวยาเวลาที่เขาเสียไปที่เขาไม่ทำงานไม่ได้ ผมเคยเห็นมีชาวอยุธยาเอาเช็คมาให้ผมบอกว่าได้รับเยียวยา 60 วัน 27 บาทอ่ะผมเห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ากระบวนการในการเยียวยาหนึ่งล่าช้าสองเนี่ยมันไม่ตรงสอดคล้องกับความทุกข์ความข้อเท็จจริง ถ้าเกิดคุณเลี้ยงระดับที่เป็นแบบนี้ได้เนี่ย มันก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ แต่นี่มัน6 ปีมาแล้วก็ยังไม่มีใครทำอะไร มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นอยู่ตลอดเวลา และในภาพใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นพี่ๆนักข่าวคุณต้องทั้ง PPTV ทั้งไทยรัฐคุณเห็นอยู่แล้วว่า ไม่ว่าจะเป็นยางิไม่ว่าจะเป็นฟรานซีน ไม่ว่าจะเป็นโอกินาวาไต้หวัน นิวออร์ลีนส์ นาปิดอร์เวียดนามทั่วโลก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันต้องการแผนระดับชาติในการจัดการเรื่องนี้
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว